โครงคิ้วเก่าที่ยังกวนใจจะทำยังไงดี สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูวิธีแก้ไขโครงคิ้วเก่าที่ยังไม่เลือนหายทำให้มองดูแล้วรู้สึกเคืองตาเคืองใจเหมือนมีคิ้วสองหาง โครงคิ้วเดิมแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีสีคิ้วติดอยู่นะคะ แต่หากเป็นที่ผิวที่เป็นรอยจากการสักคิ้วเดิมมานานแล้ว 10-20 ปีอย่างเงี้ยค่ะ พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นรอยเดิมหรือเป็นแผลเป็นนั่นเองค่ะ แต่รอยนี้เป็นรอยแบบเรียบไม่ได้เป็นรอยแบบนูนก็เลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ เพราะสภาพผิวของคนเราแตกต่างกันไป และผิวลูกค้าท่านนี้ค่อนข้างบางบอบบางมากนะคะ ก็เลยเกิดรอยฟกช้ำหรือว่าเป็นแผลเป็นได้ง่ายค่ะ ถึงจะลบด้วยน้ำยาหรือว่าเลเซอร์อีกหลายครั้งก็ไม่รู้ว่าจะออกหมดหรือเปล่า เพราะมันไม่ได้มีสีคิ้วติดอยู่นะคะ วันนี้ช่างพัดเลยแก้ไขด้วยการใช้สีสกรีนกลบบางๆ ให้ดูพรางตาไปก่อนค่ะ จะปกปิดได้ดีแค่ไหนต้องรอดูตอนคิ้วลอกหมดอีกทีนะคะ สีสกรีนยังใช้กับงานแก้คิ้วได้ดีตามความเหมาะสมของงานนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องคิ้วแบบในคลิปนี้ก็ใช้รองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ทาทับก่อนแต่งหน้าทุกวันได้ค่ะ แต่ถ้าขี้เกียจไม่ไหวแล้วก็ปรึกษาช่างพัดให้ช่วยแก้ไขให้ได้นะคะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวย สักปากชมพู สักแก้มชมพู ลบคิ้วพังล้างคิ้วปริง หรือสักขอบตาสักนมชมพูทักโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย 95 ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาดเดินจากปากซอยประมาณ 160 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือชื่อร้านคิ้วสวยบายอาจารย์พัดค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ